สวัสดีครับมา ตอนนี้ก็ประมาณตีสามกว่าแล้วครับ กรีดยางกันครับ เปลือกนิ่มดีครับมื้อนี้ โอ้ย่อยแล้วครับโอ้ย แจ้งแล้วครับยังบ่ทันแล้วอยู่ ไปเหลืออีกประมาณ สองแถวนี่ละ จึกเข้าไปโอ้ ว้าว